คำที่หนึ่ง โค คำที่สอง โถ คำที่สาม โข คำที่สี่ โท คำที่ห้า โบ คำที่หก โลมา คำที่เจ็ด โมโห คำที่แปด กิโล คำที่เก้า ตาโต คำที่สิบ โซเซ